ผมจะมาก็คือลองเสียง Flute ให้ดูนะครับของยี่ห้อ NOAH นะครับเป็น Flute ที่ผลิตจากประเทศจีนนะครับ เป็น เรียกว่า เริ่มต้นของผู้เริ่มต้นที่ดีแล้วก็ไปถึงระดับกลางถือว่าใช้ได้เลยนะครับไม่กินลมการประกอบ จากโรงงานจีนไม่น่าเชื่อนะว่าสมัยนี้นะครับความค่อนข้างเนียบมากในเครื่องประเภทเครื่องบูทวินซึ่งเมื่อเทียบกับอดีตซึ่งมันแตกต่างกันพอสมควร นะครับ ทั้งเรื่องของนวมอะไรต่างๆก็จัดว่าทำได้ดีนะครับวัสดุในราคาขนาดนี้ผมคิดว่า ไม่น่าเกลียดนะครับ ตัว Flute เนี่ยจะมาพร้อมกับกล่องก็คือกล่องที่เป็นกล่องพลาสติกแต่ว่าหุ้มด้วยหนัง PVC ดู หรูเลยครับมีราคาอยู่แล้วก็ให้มาพร้อมกับตัว อุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับ แล้วก็ ในส่วนตัว Flute จะเป็น3ส่วนก็คือจะมีแบ่งเป็น3ส่วนส่วน ล่าง ส่วนกลางแล้วก็ส่วนหัวนะครับก็จะมีส่วนหัวก็จะมีตัวปิดที่ตัวนี้มาครอบไว้ให้ด้วยแล้วก็ส่วนตัวกลางนะครับตัวคีย์หลักเนี่ยก็คือ จะมีตัวชิ้นเล็กๆติดมาให้ด้วย เดี๋ยวลองเสียงให้ฟังเลยแล้วกันแต่ต้องขอบอกก่อนนะว่าตัวนี้คือผมไม่ได้เล่นมาเป็น10 ปีแล้วล่ะตัว Flute ก็เพิ่งได้รับเครื่องมาก็เลยมาทดลองให้ฟังนะครับ ไว้เผื่อเป็น ไว้ใช้ในการช่วยตัดสินใจ เพราะฉะนั้น ลมไม่มี ลองเดี๋ยวลองไล่ดูตัว ก็ไม่ต้องบอกตรงว่าไม่กินลมเท่าไหร่ปกติ Flute นะครับถ้าเกิดราคาเรียกว่า หลักพันเนี่ย ก็มีนะครับแต่ว่ามันจะค่อนข้างกินลมแต่จัดว่าตัวนี้ต้องลองมาทดสอบดู อ่ะเดี๋ยวลองให้สักเพลง เหลืองเดี๋ยวก่อน มันผิดคีย์ นะครับ โอเคเสียงอาจจะเพี้ยนไปบ้างไหมเรียกว่า ไม่ได้เล่นนานนะครับก็ถือว่าลองดูนะครับลองมาทดสอบลองเสียงดู ไม่น่าเกลียดกับราคาขนาดนี้ผมจัดอยู่ในเกณฑ์ว่าดีเลยทีเดียวนะครับ